ก็ส่ง YouTube กันเยอะซะขนาดนั้น ก็เลยโดนกระหน่ำซะขนาดนี้ ตามปกติแล้วเนี่ยเวลาสองค่าย รบกันเนี่ยนะฮะ ถ้าหากว่า ข้าศึกกลัวแม่ทัพคนใด แปลว่าแม่ทัพคนนั้นกำลังทำงานได้ผล ขณะนี้ฝ่ายตรงกันข้ามไม่รู้จะกลัวอะไรนักหนากับคนที่ชื่อเสรีวงษ์มณฑามันน่ากลัวนักเหรอ โอ้ยกระหน่ำกันในโซเชียลมีเดียสุดฤทธิ์สุดเดช ซึ่งอยากจะมาชี้แจงกันตรงนี้และพวกเราต้องช่วยกันพูดนะครับ ประการแรกเนี่ยเขาบอกว่าพวกเรา ไม่ยอมให้บ้านเมืองสงบมานั่งก่อวอร์ด นะครับ ช่วยไปบอกด้วยว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรจะพูดอะไร เราไม่ใช่ต้นตอแห่งความวุ่นวาย เราเป็นเพียงผู้ซึ่งออกมาต่อต้านคนที่คิดจะก่อความวุ่นวาย ถ้าเขาไม่คิดก่อความวุ่นวายเราก็อยากจะนอนอยู่บ้านสบายสบาย เราไม่ได้คิดจะมาอยู่ที่ตรงนี้ ถามว่านั่งเก้าอี้ก็ไม่มีเนี่ยมันสบายนักเหรอ บางคนก็หาว่าเรากลัวทักษิณ เราไม่ได้กลัว แต่เราชิงชังความไม่ถูกต้อง หลายคนบอกว่าเราตามล้างตามผานทักษิณ เราไม่ได้ตามล้างตามผานทักษิณแต่เขาโผล่มาให้เราไล่ ก็ถ้าไปซะเหมือนอย่างที่หลายคนเขาไป แล้วไปอย่างสงบซึ่งไม่ใช่เขาเป็นคนแรก เขาไม่ใช่เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกที่ถูกไล่ออกจากตำแหน่ง มีคนถูกไล่แต่คนเหล่านั้นเราไม่เคยไปต่อแยเพราะคนพวกนั้นมีสำนึก ก็ถ้าคนเราทำผิดแล้วสำนึก เราจะไปยุ่งด้วยทำไม บางสิ่งบางอย่างเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าชื่อก็ไม่อยากจะเอ่ยถึง ตัวเราก็ไม่อยากจะเห็น มือเราก็ไม่อยากจะสัมผัส เพราะบางครั้งเนี่ยเสนียดมันล้างออกยาก เพราะฉะนั้นถามว่าเราอยากจะไปยุ่งด้วยเหรอชอบพูดจังเลยว่าทำไมไม่ปล่อยไปทำไมมาล้างมาผลาญบอกไม่เคยคิดที่จะยึดเอาไว้เลยไปให้ไกลๆไม่มีใครว่าอะไร แล้วบางคนก็บอกว่า ก็เลือกตั้งแล้ว ชนะแล้วก็ต้องให้เขาอยู่สี่ปีคนคนนี้ต้องไปเรียนวิชารัฐศาสตร์ใหม่นะฮะ ไม่เคยมีรัฐศาสตร์เล่มใดบอกว่าเมื่อรัฐบาลเลือกตั้งแล้วจะทำอะไรยังไงก็ตามต้องอยู่ครบเทอมไม่มีตำราเล่มไหนเขียนแบบนั้น คนเราเลือกผัวเลือกเมียผิดยังหย่าได้ แล้วเลือกรัฐบาลผิดจะเอาออกไม่ได้แล้วต้องทนสี่ปีเหรอ เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าขี้แพ้ชวนตี ถ้าอยากจะทำอะไรก็รอสี่ปีสิ อย่างนี้ต้องขนตำรารัฐศาสตร์ทุ่มใส่หัว สัญญาประชาคมของจอห์นล็อก บอกไว้สามข้อ ว่าเป็นสิทธิพื้นฐานของมนุษย์ ข้อที่หนึ่ง เรามีสิทธิ์ในการจะรักษาชีวิต ผู้ใดคุกคามชีวิตเรา เราต้องไม่ยอม เรามีสิทธิ์จะแสวงหาความสุขผู้ใดสร้างความทุกข์ให้เราเราต้องไม่ยอม เรามีสิทธิ์สะสมทรัพย์สินผู้ใดทำลายทรัพย์สินอันเป็นสิทธิ์พึงมีของเราเราต้องไม่ยอม แต่ด้วยสิทธิ์สามประการนี้ ถ้าต่างคนต่างใช้ โดยที่ไม่มีระบบระเบียบบ้านเมืองจะวุ่นวาย ประชาชนจึงสละสิทธิ์ส่วนหนึ่งมอบให้กับผู้ซึ่งเป็นผู้ปกครองให้ไปจัดระเบียบเพื่อให้เราสามารถรักษาสิทธิ์ทั้งสามนั้นได้อย่างไม่มีความวุ่นวาย ถือเป็นสัญญาประชาคม แต่เมื่อไรก็ตามที่รัฐบาลนำเอาสิทธิ์ไปจากเรามากกว่าที่เรายินดีจะมอบให้ ประชาชนย่อมขอเลิกสัญญาดังกล่าวนั้นได้ เพราะฉะนั้นตราบใดที่สิทธิในการดูแลชีวิตยังดำรงอยู่ตามที่เราต้องการ สิทธิในการแสวงหาความสุขยังมีอยู่ สิทธิในการที่จะสะสมทรัพย์สินยังมีอยู่ โดยที่คนมาเป็นรัฐบาลใช้สิทธิ์ของเราเท่าที่เรามอบให้ไม่เอาไปมากกว่านั้นก็อยู่ต่อไป แต่เมื่อไหร่เรามองเห็นว่าเอ๊ะนี่เริ่มใช้สิทธิ์มากกว่าที่เราให้แล้วล่ะนะ อันนั้นเราก็สามารถให้เขาไปได้ ไม่ใช่รออีกสี่ปีแล้วเลือกตั้งใหม่ เขาหาว่าเรามาทำกันตรงนี้เนี่ยเพื่อจะล้มรัฐบาล เราไม่เคยคิดจะล้มรัฐบาล เพราะว่ารัฐบาลที่ไม่ดีนั้นเนี่ยสนิมย่อมเกิดแต่เนื้อในตนไม่ต้องล้มก็ไปเอง ถ้าเขาคิดบริหารบ้านบริหารเมืองให้ถูกทิศถูกทาง ไม่มีเรื่องการทำอะไรเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนไม่มีคอร์รัปชันเชิงนโยบายไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ถามว่าเราจะไล่เขาทำไม เราก็อยากให้เขาเป็นรัฐบาล แต่ถ้าเมื่อไหร่ คิดในสิ่งที่เราอันเป็นบุญญูชนที่สามารถเข้าใจได้ว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องแล้วจะให้เรานิ่งแบบคนบ้าใบ้ไร้สมองได้อย่างไรเราก็ต้องออกมาบอกเขา เราต้องออกมาบอกเขาว่าเรารู้ทันว่าสิ่งที่คุณทำนั้นเนี่ยคุณกำลังแสวงหาประโยชน์ส่วนตนให้กับพวกพ้อง สิ่งที่ท่านทั้งหลังต้องระวังไว้นะระวังไว้ การที่เขาพยายามจะออกพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษแล้วก็มีการต่อต้านในโซเชียลมีเดียจนกระทั่งเขาถอนออกไป ด้วยจดหมายก็ดีด้วยการออกมาแถลงของรัฐมนตรีก็ดีแล้วก็มีคนออกมาว่าเป็นการสับขาหลอกนั่นเป็นเพียงแต่ว่าเขานั้นแก้เกี้ยวในสิ่งที่พยายามทำแล้วทำไม่สำเร็จ แล้วต่อไปเนี่ยก๊อกสองของเขา ก็จะเป็นเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรม ซึ่งกฎหมายนิรโทษกรรมนั้นเนี่ยเขาไม่ใช้กับคดีอาญาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดทุจริตคอร์รัปชันเป็นคดีอาญาไม่ควรจะมีการนิรโทษใดๆทั้งสิ้น แต่สิ่งที่เราต้องระวังก็คือหลังจากน้ำลดแล้วจะต้องมีการฟื้นฟู ตรงนั้นเนี่ย เขาก็จะกู้เงินบ้างใช้ภาษีพวกเราบ้าง แจกบ้านนั้นบ้านนี้ตามแต่ที่เขาคำนวณมาซึ่งการได้แจกนั้นเป็นสิ่งสมควรเราไม่ได้ต่อต้านการได้แจกนะคะ บางบ้านนั้นได้ห้าหมื่นยังน้อยไปด้วยซ้ำไป เราไม่ต่อต้านการแจก แต่เราจะเตือนเอาไว้ว่าหลังจากเขาแจกแล้วคนที่ได้รับแจกเนี่ยอย่าคิดว่าเป็นตังเขา ให้คิดว่าเป็นภาษีและเป็นเงินกู้ แล้วอย่าคิดว่าเขาเป็นรัฐบาลที่ทำดีเพราะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนถ้าบ้านเมืองประสบอุทกภัยอย่างนี้จบสิ้นฟื้นฟูรัฐบาลไหนก็ให้ทั้งนั้น อย่าให้เขาเอาการแจกเงินฟื้นฟูมาหาเสียงแล้วเราก็หลง ดังนั้นช่วงที่เราหลงเขานั่นแหละเขาจะออกกฎหมายนิรโทษกรรมที่เขาต้องการแล้วบางคนก็จะคิดบอกว่าเขาเป็นรัฐบาลดีขนาดนี้หลังจากน้ำท่วมเราได้ตั้ง สามหมื่น แน่เราได้ตั้ง ห้าหมื่น แน่เราได้ตั้ง สองหมื่น แน่รัฐบาลอย่างนี้เอาเหอะเขาจะออกกฎหมายฉบับไหนตามใจเขาก็แล้วกันระวังให้ดีระวังให้ดี ต้องคิดสองข้อ นะคะต้องคิดสองข้อ เงินที่เขาให้เพื่อการฟื้นฟูไม่ใช่เงินเขา เป็นเงินภาษีและเงินกู้ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สองอย่าคิดว่าเขาเป็นรัฐบาลที่ดีเหลือเกินที่ให้เงินเราเพราะไม่ว่ารัฐบาลไหนเจอปัญหานี้ทุกรัฐบาลต้องให้ทั้งนั้น อย่าได้เผลอคิดเด็ดขาดว่าเขาดีเหลือเกินแล้วปล่อยให้เขาทำเพราะณเวลานี้มีการพูดกันแล้วว่า เขาได้รับเลือกมาด้วยจำนวนห้าสิบห้าล้านคน เพราะฉะนั้นทุกคนต้องให้เกียรติเขาว่าเขากำลังทำในฐานะเป็นตัวแทนสิบห้าล้านคน ซึ่งไม่ใช่ ไม่ว่าคุณจะได้รับเลือกตั้งมาด้วยคะแนนเท่าไหร่ก็ตาม ไม่ได้หมายความว่าคนที่ได้คะแนนเสียงมากนั้นจะทำอะไรก็ได้หลังจากเป็นรัฐบาลแล้ว คุณจะได้รับเลือกตั้งมาด้วยคะแนนเสียงเท่าไหร่ก็ตามคุณยังต้องปฏิบัติหน้าที่ตามขอบเขตของรัฐธรรมนูญและกฎหมายลูกทุกฉบับ